ได้บ่ว่อนโบรถเบนซ์ได้มานำบ่
พ่อพามก็ได้มาหลายอันหลายแนวตัว ถุงกองฟาง ผ้ากองตากก็ได้มา แหลูกทอง มองลูกบัว ข้าน้อยก็ได้มา
นี่คือพิธีขึ้นบ้านใหม่ครับ พ่อพราหมณ์เพิ่นกำลังขอขึ้นบ้านใหม่ครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ ให้ภาพบรรยายเลยครับ เป็นจั่งใด
ได้มา ได้มา ถอดโอ้โห หาเงินหาคำได้มา ได้มาเบิดตัวแนว เอายาปามีก็ได้มา การผืนก้อนหมอนผืนลายก็ได้มา มาครบเบิดตัวแนว ให้มา เจ้าภาพเจ้าเฮียนมาเลยเนาะ
ครับ เป็นเสร็จพิธีแล้วครับ เชิญขึ้นบ้านแล้ว
แล่นมาฮอด เกี่ยวบาทที่สอง แล่นมา เกี่ยวบาทที่สาม สร้างมาเต้า
ข้ามได้ไหม
เกี่ยวบาทที่ห้า
เล่นอยู่บนฟ้า ขออนุญาตนิดเดียว เมฆมันตกลงมา มันก็กลับมาได้นิดเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร
200,000 ละ เอาใช่โย พี่น้อง ใช่โย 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 มา มา พี่น้อง มาเลยครับ ไป